ถูกปรักปรำไม่เป็นคนบ้าต้องถูกอาญาด้วยไม้ท่อนจันทร์ เมื่อครั้งที่พระยาสันก็การปลุกปั่นเรื่องทางการเมือง คิดสิ่งใดที่ใจให้ร้ายให้โทษความตายผู้สร้างความรุ่งเรืองอยุธยาอาลัยในเรื่อง กษัตริย์ชาวไพร ผู้กู้แดนดิน คนแสแต่ องค์สมเด็จ พระเจ้าตากสิน มหาราช กู้แผ่นดิน จนได้มาเป็นไทย เนรคุณ ลูกหลานหรือว่าคนจันไร ให้สั่งสอนกันได้ ว่าบาบาเอ ถึงต้องไหวชน ศักดินาอิจฉาประทมเหตุวิเคราะห์ตามเจตผู้จาราจน แต่เจ๋งผู้กู้ไทยหลุดพ้นจากหมู่มอนมานผู้รุกรานแดนดิน โอ้ใครเล่าใครได้ประโยชน์เล่าใครเล่าใครที่เป็นกังชิน ลงมาให้จันองค์เจ้าแผ่นดิน พระเจ้าตากสินผู้กู้ดินแดนไทย หรือคนแสแต่แม่ชื่อนกเอี้ยงไม่ควรคู่บุญ ถึงต้องเนรคุณผู้มีบุญคุณผู้กู้ชนชาติไทย สิบนิ้วพนมก้มกราบบังคมขอขมาด้วยใจ อยุธยาลัยวีรชนคนไทยแท้แต่ ศักดินาอิจฉาประถมเหตุวิเคราะห์ตามเจตผู้จาราโจ แต่จริงผู้กู้ไทยหลุดพ้นจากหมู่มอนม่านผู้รุกรานแดนดิน โอ้ใครเล่าใครได้ประโยชน์เล่าใครเล่าใครที่เป็นกังชิน ลงหมายจันทร์องค์เจ้าแผ่นดิน พระเจ้าตากสินผู้กู้ดินแดนไทย หรือคนแสแต่แม่ชื่อนกเอียงไม่ควรกู้บุญ ถึงต้องเนรคุณผู้มีบุญคุณผู้กู้ชนชาติไทย สิบนิ้วพนมก้มกราบบังคมขอขมาด้วยใจ อยุธยาลัยวีรชนคนไทยแท้แต่ สิบนิ้วพนมก้มกราบบังคมขอขมาด้วยใจ อยุธยาลัยวีรชนคนไทยแท้แต่ รากฐานของประเทศชาติคือประชาชนนะฮะ เดี๋ยวพบกับอเล็กโชคลำพึกต่อนะครับ ลองไปแล้วใช่ไหมอีกเพลงหนึ่ง จัดให้นะฮะ ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะฮะนานๆได้มา เล่นทีหนึ่ง <laughs> จริงๆวันนี้ผมไปมาแล้วสอง สองสถานที่นะก็ที่นี่เป็นที่ที่สามผมกล่าวว่ามารอบดึก มันคงไม่มีใครแล้วล่ะ เพราะตอนต้นๆคนน่าจะเยอะนะคงจะรอกันเยอะไอ้เราก็เลยเลือกเป็นเวทีที่สามแล้วกันเนาะเพราะว่าเวทีนี้อยู่เช้าอยู่แล้วใช่ไหมฮะ อยู่เช้าไหมพี่ อยู่เช้าป่ะถามจริง หกโมงเช้า เดี๋ยวพบกับไฟเย็นต่อเลยดีกว่านะฮะ <laughs> เอาเพลงที่สี่อ่าโอเคจัดให้นะฮะ ตอนนี้กำลังหาหาสาเหตุว่าทำไมกีตาร์เราเสียงไม่ออก <laughs> ไฟมันดับนะฮะตอนนี้นะ รอสักครู่ นะกรุณารอสักครู่พี่ ครับผมสักแป๊บโอ้ใจเย็นใจเย็น <laughs> อย่าครู่เดียวยังไม่นานเท่าไหร่หรอก ก็ นิดหน่อยนะครับเวทีประชาชนก็เป็นอย่างนี้นะเวทีคนรากหญ้าของพวกเรา แต่มีความภูมิใจอยู่อย่างนะพวกเราไม่ใช่เป็นตัวถ่วงความเจริญของชาตินะครับไม่เหมือนคนบางกลุ่มนะ ประเทศชาติจะก้าวเดินไปข้างหน้ามันถ่วงกันอยู่ได้ไม่รู้มันถ่วงไว้ทำไม มันรักประเทศยังไง ไม่เข้าใจจริงๆนะเออ ออกมาปากบอกว่ารักชาติรักชาติ แต่พอประเทศชาติจะก้าวไปข้างหน้ามันดึงกันอยู่นั่นแหละ ว่าคนนั้นโกงคนนี้โกงถามว่าตอนมันเป็นมันไม่โกงกันบ้างเหรอ นะ ใช่ไหม มันโกงหนักกว่าเราอีกนะแม้แต่คะแนนเสียงมันยังโกงเลยคิดดู <laughs> มันเริ่มโกงตั้งแต่เลือกตั้งแล้วอ่ะ เขาเรียกว่าหาความชอบธรรมให้กับตัวเอง ในการอ้างเพื่อจะทำสงคราม นะ หาความชอบธรรมในการ ทำเป็นสามก๊กกันไม่ได้นะ ที่กูสีแดงเพราะแนวคิดแดงตรงกันกับกู อยากบอกให้มึงรับรู้ไม่ใช่อยู่ๆกูก็มาแดง กูมีเหตุผล ไม่ใช่คนคอยคิดตาแบ เพราะประชาชนถูกแรงกูเลยต้องแดงแดงทั้งแผ่นดิน พวกกูเป็นคนอย่าสนตาพายความคิดเสรี รู้จักผิดชอบชั่วดีกูมีสมองตรึกตรองคิดอ่าน ใครดีใครเลวกูมีตาดูมีปากไว้ถาม ไม่ใช่น่าซื่อใจสามพูดดีแต่ปากทำดีไม่เป็น มีคนตายจากการชุมนุมเรียกร้อง คำว่าปรองดองตัวกูก็อยากจะเห็น แล้วคนที่ตายฟื้นได้ไหมไอ้คนเป็น พวกมึงทำมองไม่เห็นเพราะเขาไม่เป็นเครือญาติของมึง นักเขียนนักข่าวและศิลปินดารา ที่ปากบอกว่าศรัทธาระบอบประชาธิปไตย เขียนข่าวเปล่าร้องได้กินอิ่มท้องรู้กันใช่ไหม ว่าเสียงประชาธิปไตยคือเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน มีคน ตายจากการชุมนุมเรียกร้อง คำว่าปรองดองตัวกูก็อยากจะเห็น แล้วคนที่ตายว่าไงเราไอ้คนเป็น พวกมึงทำมองไม่เห็นเพราะเขาไม่เป็นเครือญาติของมึง เมื่อมีอำนาจมึงสั่งยิงเอายิงเอา ถ้าเขาเป็นพ่อมึงบางเล่า พวกมึงจะคิดอย่างไร ประเทศเคยร่มเย็นใครจุดชนวนให้ลุกเป็นไฟ พวกมึงเริ่มก่อนใช่ไหมสาเหตุนี่ไงที่กูต้องแดง ประเทศเคยร่มเย็นใครจุดชนวนให้ลุกเป็นไฟ พวกมึงเริ่มก่อนใช่ไหมสาเหตุนี่ไงที่กูต้องแดง กูแดงมีอย่างมีเหตุผลนะฮะไม่ใช่อยู่ๆกูก็มาแดง ไม่ทราบว่าไฟเย็นเราพร้อมยังเนาะจะได้เต้นกันต่อ <laughs> คุณพี่เขาบอกตอนนี้กำลังเต็มที่แล้ว หยุดไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวพบกับวงไฟเย็นต่อนะครับสำหรับผมขอบพระคุณมากๆนะครับมีความยินดีมากที่ได้มาร่วมกับเวทีภาคประชาชนขอบคุณครับผม
เช็คเช็ค ครับขอบคุณน้องแก้วครับ